พี่น้องข่อยหัวแต่กลับมาจากเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอชิต 2 คนมาแต่ไสคือมาหลายแท้ หลายโพดหลายโพด แน่นอิงติ่งจนติ่งบ่ได้ ข่อยนี่นะ ฟ้าวแต่งตงแต่งโตย้อนย่านบ่ทันน้องอุ๋งอิ๋งกันยังว่า แต่กลับไปทันเด้อพี่น้องค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน ว้าย ถืกใจข่อยหลาย ข่อยยืนไห้ ข่อยมักเพลงนี้ เอ้ย เลิศสา เลิศคักเลิศแน่ เต้ย ดีกันจะแม่นสาวน้อยหลายพี่น้องเอ้ย อีกหนึ่งคณะนี่ข่อยให้เด้ เต้ยสะเดิด เครื่องเสียงดี ขนาดเปิดบ่ได้เต็มสตรีม แต่ก็เสียงดี เสียงม่วน เต้ยจวดจ๊าดแฮง โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เด็กอายุ 16 ปี จากจังหวัดศรีสะเกษ บ้านเดียวกัน ข่อยก็ศรีสะเกษ ข่อยมักเพลงลาวแฮง หอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็เลือกเขาสาอ้าย ข่อยมัก แต่มื้อนี้ข่อยไปเบิ่งหน้าเวที ข่อยได้ไปฟังเสียงลาวหน้าเวที ข่อยรู้สึกว่ามันประทับใจ วันนี้นะ น้องเดินสายทุกวัน รับงานทุกวัน อาจจะเสียงแหบแห้ง แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้หักคะแนนนะ ถือว่าเพราะไปอีกแบบ ไม่ได้อวยนะ แต่ไม่ได้น่าเกลียด พี่น้อง คนหลายแฮง ไม่มีฟลุกของจริง พี่ปารมีมั่นใจว่าไม่ฟลุก ถ้าฟลุก คนไม่ตามติดทุกสนามขนาดนี้ หลังจากที่เราได้เห็นนะ บอสโจอัพ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเฟซนั่นนี่ หลายแทบทุกสนาม ทุกสนามว่าอะไรอะ แสดงว่าเพิ่นมีดี และเพิ่นมีดีนี่ มันไม่ใช่แค่ อุ้ย น้องอุ๋งอิ๋งได้กระแส ไม่ใช่ มีดีตรงนี้หมายถึงหยัง เพลงดี โคโรกราฟดี ทีมงานดี โปรโมทดี ใส่ใจดี เพิ่นมีดี ต้องให้เพิ่น ต้องให้เพิ่นนะคะ ฉะนั้นแล้วไม่มีฟลุกนะคะ ถ้าฟลุกไม่มาถึงวันนี้ ถ้าฟลุกไม่มาจนขนาดนี้ ฉะนั้นแล้วเพิ่นมีดีของเพิ่น เพิ่นก็มีดีกรีของเพิ่น คุณภาพ ผลงาน การสร้างงาน มันคือการแสดงให้ออก แสดงให้เห็นแล้วว่าวันนี้ไม่แปลกใจที่คนน่ะ มารอดูเพิ่น หรือมาหาเพิ่น ข่อยก็ไปหาอุ๋งอิ๋งคือกัน เพราะหยัง ข่อยมักเพลงลาว แล้วข่อยก็มักในความสู้ชีวิตของลาว เด็กน้อยอายุ 16 ปีพี่น้อง บ่ได้อวย แต่ก็อยากให้พี่น้องเห็นว่ามัน เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนและน่าแสดงความยินดีด้วยนะคะ มื้ออื่นเพิ่นเลยลาดพร้าว 101 พี่น้องตามติดเด้อ ใกล้ไสไปหั้น หรือพี่น้องอยากจะไปให้กำลังใจเพิ่นก็ไปนะคะ ปารมีมัก ปารมีให้เนาะ ให้เลย 10 10 10 บ่ได้ตั้งว่าเด้ ให้อีหลี เพราะหยัง ฟ้อน คนแน่นปานใดก็ฟ้อน คุ้มฟ้อนข่อยนะ ประทับใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง